สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เวลาเรากินกล้วยเปลือกที่เหลือส่วนมากเราจะเอาทิ้ง แต่ว่าหารู้ไหมครับว่า เปลือกของกล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อพืช และมันมีสารอะไรที่อยู่ในเปลือกของกล้วยที่ทำให้พืชต้องการ และเราจะมีวิธีการทำอย่างไรให้เปลือกของกล้วยที่เราทิ้งมันไม่มีประโยชน์เนี่ยให้มันมีประโยชน์ต่อพืช มีวิธีการหมักอย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ อันดับแรกเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันก่อนนะครับ ว่าวิธีหมักจะหมักอย่างไร นี่เป็นเปลือกกล้วยนะครับ ที่ผมกินเหลือจะเป็นเปลือกเล็กเปลือกใหญ่ จะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า ได้หมดเลยนะครับ ทุกเปลือกครับ และผมก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ สารอาหารในเปลือกกล้วยมีมากมายหลายชนิดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะยกมาแค่ 2 อย่างพอ คืออย่างที่ 1 ครับโพแทสเซียม หนึ่งในธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากของใบ หากใช้กับผักกินใบ จะทำให้ใบกรอบ สีเขียวสวยน่ารับประทานครับ ซึ่งปกติเราอาจต้องซื้อปุ๋ยโพแทสเซียมมาเสริม แต่เราสามารถใช้ทดแทนง่ายๆ ด้วยเปลือกกล้วยนี่แหละครับ อย่างที่ 2 คือฟอสฟอรัสในเปลือกกล้วยมีปริมาณฟอสฟอรัสมากเพียงพอสำหรับพืช ช่วยเรื่องการออกดอกและเกิดผลทำให้ไม้ดอกไม้ประดับติดดอกสวย สีสันงดงาม และก็ต้นไม้ต้นพืชที่มันออกดอกออกผล ให้เราได้กินผลนั้น ก็สามารถที่จะทำให้ออกดอกสวยงามได้ด้วยครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้น้ำล้างข้าว หรือน้ำซาวข้าวเนี่ยนะครับ ที่มีทั้งโปรตีนและก็วิตามินสูงเลยนะครับ ผสมลงไป ผมใช้ 2 แก้วเลยนะครับ ปริมาณนี้ยังไม่แน่นอนตายตัว เราสามารถที่จะปรับใช้ได้นะครับ ผมเทให้ท่วมเปลือกของกล้วยนะครับ แบบนี้เลยครับ หลังจากนี้ผมก็จะหมักเอาไว้เป็นเวลา 2 วัน อีก 2 วันพบกันครับ 2 วันผ่านไปครับ เราจะมาดูว่าเปลือกกล้วยที่เราหมักเอาไว้นะครับ เป็นยังไง ดูครับ นี่นะครับคือเปลือกกล้วยธรรมดานะครับ แล้วก็หมักกับน้ำซาวข้าว ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะกรองเอาเฉพาะน้ำครับ ใส่ลงไปในกระมัง และผมจะเพิ่มน้ำลงไปอีก 1 เท่าตัวนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เราสามารถที่จะใช้ได้เลย วิธีการใช้ก็คือเราสามารถที่จะราดรดลงไปที่โคนต้นของเขาเลยนะครับ เพื่อที่จะบำรุงรากครับ แล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นทางใบก็ได้ด้วยนะครับ หรือจะทั้งฉีดพ่นแล้วก็ราดรดก็สามารถที่จะทำได้ครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเรากินกล้วย เราก็จะไม่ทิ้งเปลือก เอามาทำแบบที่ผมพาพี่ๆเกษตรกรทำนี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ